เลขา กกต.ตรวจสอบความเรียบร้อยรับหนังสือรับรองรับหลังจากนี้เร่งเดินหน้าสอบสวนเรื่องร้องเรียนด้านประวีณุช สสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยภรรยาพลเอกนพดลรายงานตัวสภาแล้ว นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตรวจความเรียบร้อยการรับเอกสารรายงานตัวของสสพร้อมเปิดเผยเบื้องต้นเกี่ยวกับขั้นตอนการทำงานหลังจากนี้ก็คือเรื่องของการตรวจสอบเรื่องร้องเรียนต่างๆที่ยังคงมีอยู่แต่ต้องรอคณะกรรมการสืบสวนส่งเรื่องมายังที่ประชุมก่อนว่ามีความคืบหน้าในเรื่องใดบ้างนอกจากนี้ยังต้องมีการประชุมเพื่อถอดบทเรียนการทำงานของกกต.และฝ่ายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งต่อไปส่วนข้อสงสัยที่ว่าจำนวนการรับเอกสารของสสที่กกต.มีจำนวนยอดไม่ค่อยตรงกับที่รัฐสภานั้นคงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเนื่องจากผู้ที่มารับเอกสารรายงานตัวที่กกต.ก็มีกรอบเวลาอยู่แล้วในขณะที่ช่วงเวลาการรายงานตัวของสสที่รัฐสภาก็มีกรอบเวลาอีกช่วงหนึ่งซึ่งสมาชิกแต่ละคนก็สามารถเลือกวันไปรายงานตัวได้ตามกรอบที่รัฐสภากำหนดไว้ ด้านนางสาวประวีณ์นุชเลิศจิตติสุดอินทปัญญาสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยภรรยาพลเอกนพดลอินทปัญญาสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเดินทางมารายงานตัวเป็นคนแรกของวันนี้ในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะโดยนางประวีณ์นุชได้ยื่นเอกสารการเปลี่ยนนามสกุลต่อเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่รับรายงานตัวเพื่อขอแก้ไขนามสกุลจากเดิมที่ใช้อินทปัญญาเป็นเลิศจิตติสุดและหลังจากรายงานตัวเสร็จแล้วปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อมวลชนและระบุว่าจะไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดๆพร้อมกับเดินเร็วขึ้นเพื่อเลี่ยงการตอบคำถามค่ะ อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบจากแหล่งข่าวพบว่านางประวีณ์นุชได้จดทะเบียนหย่ากับพลเอกนพดลแล้วก่อนจะลงสมัครรับเลือกตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่อนข้างเข้มงวดต้องตรวจสอบด้วยว่าในทางพฤตินัยยังอยู่กินฉันสามีภรรยาหรือไม่ซึ่งจุดนี้เป็นช่องว่างให้ร้องตรวจสอบคุณสมบัติของนางประวีณ์นุชหากพบว่ายังอยู่กินกันกับสามีภรรยาจริงคนใดคนหนึ่งต้องลาออกจากตำแหน่งทั้งนี้มีรายงานว่าพลเอกนพดลได้พยายามคัดค้านการลงสมัครรับเลือกตั้งของภรรยาแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะขณะนายเจตโทนวนิกอดีตที่ปรึกษากรรมการร่างรัฐธรรมนูญระบุว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปด วงเล็บแปด ในส่วนของลักษณะต้องห้ามบุพการีคู่สมรสหรือบุตรดำรงตำแหน่งสส สว ข้าราชการการเมืองผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นเป็นสมาชิกวุฒิสภาในคราวเดียวกันซึ่งในกรณีนี้หากยังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากันจะส่งผลต่อคุณสมบัติของสมาชิกวุฒิสภาทันทีแต่หากจดทะเบียนหย่าก่อนลงสมัครรับเลือกตั้งอาจไม่ส่งผลต่อคุณสมบัติของสมาชิกวุฒิสภาแม้จะยังอยู่กินกันฉันสามีภรรยาก็ตามเพราะรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนไปถึงพฤติการทางพฤตินัยซึ่งต่างจากการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของปปช.
สมชัยชี้พลเอกประยุทธ์ไม่ต้องคืนบ้านหลวงหลังพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะใช้สิทธิอดีตผู้บัญชาการทหารบกด้านวิโรจน์แซะเหตุไม่ยอมคืนบ้านหลวงเพราะกลัวหลักฐานสมคบคิดบางอย่างที่เก็บไว้หลุด นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยระบุว่าคุณประยุทธ์ไม่จำเป็นต้องคืนบ้านหลวงหลังพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับเพราะบ้านหลวงดังกล่าวเป็นของกองทัพบกและสิทธิในการอยู่เป็นสิทธิในฐานะอดีตผู้บัญชาการทหารบกตามระเบียบสวัสดิการของกองทัพที่ตอบแทนอดีตผู้บังคับบัญชาส่วนการต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือไม่ก็เป็นไปตามระเบียบดังกล่าวการให้คุณประยุทธ์คืนบ้านหลวงจึงทำได้หลายวิธี หนึ่ง คืนเองโดยจิตสำนึกเห็นว่าตนเองได้รับประโยชน์มามากแล้วเห็นสมควรไม่เป็นภาระต่อภาษีประชาชนต่อไป สอง แก้ระเบียบสวัสดิการของกระทรวงกลาโหมโดยพรรคการเมืองที่มีหน้าที่กำกับดูแลกระทรวงกลาโหมโดยตรงและ สาม ใช้กลไกกรรมาธิการของสภาในการขอข้อมูลเรื่องดังกล่าวและทำข้อเสนอถึงคณะรัฐมนตรีเพื่อเปลี่ยนแปลงระเบียบให้เหมาะสม ด้านนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลทวีตข้อความผ่าน Twitter ถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์ยังไม่คืนบ้านหลวงโดยระบุว่าการที่พลเอกประยุทธ์ยังยืนยันที่จะอยู่บ้านหลวงโดยอ้างเรื่องความปลอดภัยผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้กลัวใครมาทำร้ายหรอกครับแต่อาจจะกลัวว่าเอกสารหลักฐานต่างๆที่ถูกเก็บเอาไว้ที่บ้านหลวงนั้นซึ่งอาจจะเป็นหลักฐานในการสมคบคิดอะไรบางอย่างอาจจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนก็เป็นได้ อนุทินย้ำคำเดิมภูมิใจไทยยึดมารยาททางการเมืองยังกักเลือกประธานสภาขอดูชื่อแคนดิเดตก่อน นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวว่าในวันพรุ่งนี้ตนและสสพรรคภูมิใจไทยจะเดินทางไปยังกกต.เพื่อรับหนังสือรับรองก่อนที่จะเดินทางไปรายงานตัวต่อสภาผู้แทนราษฎรในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนจะมีการประชุมกับสสของพรรคภูมิใจไทยครั้งแรกส่วนในที่ประชุมสสของพรรคจะมีมติการลงให้โหวตเลือกประธานสภาเลยหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่ามันไม่ได้เป็นวาระที่บรรจุเป็นการพบกันก่อนของสสซึ่งเป็นครั้งแรกที่สสพรรคภูมิใจไทยทั้งหมดจะมาเจอกันอย่างพร้อมเพรียงส่วนกระแสข่าวขั้วรัฐบาลเดิมจะเสนอชื่อคนจากพรรคเพื่อไทยชิงประธานสภาแข่งกับพรรคก้าวไกลนั้นตนยังไม่ได้รับการประสานส่วนพรรคภูมิใจไทยจะมีมติอย่างไรขอยืนยันว่ายังเหมือนเดิมให้เป็นไปตามกติกาประชาธิปไตยถ้ามีการเสนอชื่อสองคนพรรคภูมิใจไทยจะมีมติอย่างไรนายอนุทินกล่าวว่าค่อยว่ากัน นายอนุทินปฏิเสธไม่ทราบถึงกระแสข่าวที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมีชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีและขณะนี้ก็เดินทางไปยังประเทศอังกฤษด้วยเพราะยังไม่ได้คุยกันเลยในส่วนของหัวหน้าพรรคขั้วรัฐบาลเดิมยังไม่ถึงเวลาคุยจะได้พบกันอีกทีก็คงวันเปิดสภาในวันที่สามกรกฎาคมส่วนที่มีการจับจ้องไปที่พรรคภูมิใจไทยว่าจะเป็นตัวแปรในการจัดตั้งรัฐบาลนายอนุทินหัวเราะก่อนระบุว่าจ้องทุกทีไม่ต้องจ้องหรอกพรรคภูมิใจไทยทำตามมารยาททางการเมืองและหลังจากการเลือกตั้งจะถึงวันนี้ก็ทำตามที่พูดไว้ตลอด ผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าแต่ในทางการเมืองถ้ามีการเชิญพรรคภูมิใจไทยเข้าร่วมรัฐบาลกับแปดพรรคร่วมนายอนุทินระบุด้วยเสียงค่อยๆว่ายังไม่มีส่วนเมื่อถามถึงคุณสมบัติของประธานสภาควรจะเป็นผู้ที่มีความรู้หรือเป็นเด็กใหม่ที่มีความรู้ด้านกฎหมายนายอนุทินกล่าวว่าเดี๋ยวขอดูแคนดิเดตก่อนยังไม่ทราบเลยใครเป็นแคนดิเดตพร้อมย้ำว่าพรรคภูมิใจไทยรักษามารยาทและทุกอย่างควรเป็นไปตามปฏิทินทางการเมืองเหมือนกับรับรองผลการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาใช้เวลาถึงหกสิบวันแต่เมื่อถึงเวลาการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ใช้เวลาเพียงเดือนเศษในการประกาศรับรองสสได้ถือว่าเป็นการทำงานแบบมีประสิทธิภาพทำให้การขับเคลื่อนกระบวนการทางรัฐสภาการฟอร์มรัฐบาลเกิดขึ้นโดยไม่มีการขาดช่วงถือเป็นนิมิตหมายที่ดีควรให้ความร่วมมือทุกทาง ชัยเสรีร่อนหนังสือแจงสื่อยันไม่มีนายพลชอช้างเรียกเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขู่ฟ้องเพจดังสร้างความเสียหายให้บริษัทและกองทัพเรือ นางนพรัตน์กุลฮิรันรองประธานบริษัทชัยเสรีเมทัลแอนด์รับเบอร์จำกัดได้ทำหนังสือชี้แจงสื่อมวลชนจากกรณีที่มีเพจในโซเชียลมีเดียโพสต์ข้อมูลกล่าวอ้างว่านายพลชอช้างเรียกรับเงินจากบริษัทชัยเสรีของมาดามรถถัง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทขอเรียนให้ทราบว่าข้อมูลดังกล่าวไม่มีมูลความจริงการกระทำดังกล่าวถือเป็นการดิสเครดิตและสร้างความเสียหายต่อบริษัทและกองทัพเรืออย่างมากและเป็นความพยายามปลูกฝังความเชื่อด้านการทุจริตคอร์รัปชันต่อภาคอุตสาหกรรมผู้ผลิตอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในภาพรวมบริษัทขอให้ประชาชนผู้ติดตามข่าวมีวิจารณญาณในการรับฟังและตั้งข้อสังเกตจากเจตนารมณ์ผู้สร้างข่าวว่ามีวัตถุประสงค์ใดและผู้ใดได้รับประโยชน์จากข่าวนี้และขอเรียกร้องให้เพจดังกล่าวเปิดเผยแหล่งที่มาของข้อมูลเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้สังคมได้รับทราบกันอย่างโปร่งใสและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยเร็วทั้งนี้ขอความกรุณาสื่อต่างๆตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงของการดำเนินการก่อนที่จะแชร์ข่าวต่อหากมีความเสียหายเกิดขึ้นบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการทางกฎหมายเพื่อปกป้องชื่อเสียงของบริษัทต่อไปบริษัท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News